รายงานประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดแพร่ไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจจังหวัดแพร่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ได้รับแรงสนับสนุนจากด้านการผลิตภายในจังหวัด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ สองจุดศูนย์ จากปัจจัยภาคบริการ มีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ สองจุดหก จากการเพิ่มขึ้นของจำนวนนักท่องเที่ยว เป็นผลมาจากการส่งเสริมการท่องเที่ยวของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่มีอย่างต่อเนื่อง เป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคบริการ การจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคาร ภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดขายส่งขายปลีกเพิ่มขึ้น ภาคอุตสาหกรรม มีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดแปด ตามการเพิ่มขึ้นของปริมาณการใช้ไฟฟ้า และปริมาณการใช้น้ำประปาภาคอุตสาหกรรม การจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดอุตสาหกรรม จำนวนโรงงานอุตสาหกรรม และทุนการจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรม โดยแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัว ภาคเกษตรกรรม มีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง จากการเพิ่มขึ้นของปริมาณพริกใหญ่ ข้าว และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เป็นผลมาจากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูกมากขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อน ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งและอุทกภัย ในขณะที่จำนวนอาชญาปัตสุกร ปริมาณส้มเขียวหวาน และปริมาณมันสำปะหลังมีแนวโน้มหดตัวต่อเนื่อง ด้านการใช้จ่ายภายในจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหก จากปัจจัยด้านการใช้จ่ายภาครัฐ มีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ สองจุดสาม ตามการเพิ่มขึ้นของการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนและการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำ หน่วยงานภาครัฐขับเคลื่อนเศรษฐกิจผ่านการดำเนินงานของส่วนราชการหลายโครงการ อาทิ โครงการก่อสร้างอาคารที่พักเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแพร่ และโครงการก่อสร้างอาคารสนับสนุนโรงพยาบาลสูงเม่นเป็นต้น ด้านการลงทุนภาคเอกชน มีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ สองจุดสอง ตามการเพิ่มขึ้นของสินเชื่อเพื่อการลงทุน พื้นที่อนุญาตก่อสร้างจากโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ส่งผลให้ภาคเอกชนมีการลงทุนในจังหวัดแพร่มากขึ้น ประกอบกับด้านการบริโภคภาคเอกชน มีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดหก จากการเพิ่มขึ้นของปริมาณการใช้ไฟฟ้า ปริมาณการใช้น้ำประปาภาคครัวเรือน และจำนวนรถยนต์จักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ จากสภาวะเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัว รายได้เกษตรกรในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ สองจุดศูนย์ จากดัชนีปริมาณผลผลิตภาคเกษตร ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง และดัชนีราคาสินค้าเกษตร ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดเก้า เสถียรภาพเศรษฐกิจภายในจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด คาดว่าอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสอง ปัจจัยสำคัญมาจากการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของภาคการท่องเที่ยว ส่งผลให้ราคาสินค้าและบริการปรับตัวสูงขึ้น และราคาสินค้าเกษตรยังอยู่ในระดับสูง ด้านการจ้างงานในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ สิบ จำนวนแรงงาน หนึ่งแส นแปดหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน ปัจจัยเสี่ยงเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดแพร่ที่ต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง ประกอบด้วย ภาวะเงินเฟ้อ ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ผันผวน สถานการณ์ความขัดแย้ง หนี้สินภาคครัวเรือน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การระบาดของโรคพืชและสัตว์ และการระบาดของโรคอุบัติใหม่ ปัจจัยสนับสนุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วย มาตรการภาครัฐในการสนับสนุนการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจ มาตรการด้านการเงิน สถานการณ์เศรษฐกิจฟื้นตัว การขับเคลื่อนนโยบายทางด้านเศรษฐกิจของภาครัฐ และการก่อสร้างโครงการใหญ่